สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม การรับชมการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับอัมพร สว่างแดนดินวันนี้อัมพร สว่างแดนดินจะพาท่านผู้ชมไปชมการก่อสร้าง ถนนพระราม2ครับยุคใหม่ปี 2022 จะเข้าปี 2022 นะท่านผู้ชม ทางยกระดับหรือว่าทางด่วนครับมุ่งลงใต้ จากต่างระดับบางขุนเทียนครับท่านผู้ชม จากต่างระดับบางขุนเทียนที่กม. 10นะครับ เชื่อมกับเส้นกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนพระราม2ครับผมอยู่ถนนพระรามที่2มุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสาครครับ ทางหลวงหมายเลข35ครับท่านผู้ชม พื้นราบก็ให้บริการเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ไปกับ12เลนครับท่านผู้ชม12เลนแล้วนะครับช่องคู่ขนาน3ช่องจราจร ช่องทางด่วน3ช่องจราจรเป็น6ช่องจราจรไปกับ12ช่องจราจรครับ มุ่งหน้าลงใต้ ฝั่งตะวันตกครับมุ่งหน้าสู่อำเภอ เมืองจังหวัดสมุทรสาคร เชื่อมต่อกับสมุทรสงคราม มุ่งหน้าที่อำเภอปากท่อครับจังหวัดราชบุรีนะครับ การก่อสร้างอลังการมากครับท่านผู้ชมความคืบหน้าครับ สร้างได้เยอะแล้วท่านผู้ชม การจราจรก็หลังจากออกจากต่างระดับบางขุนเทียนมาก็ วิ่งสบายๆนะท่านผู้ชม ชมความคืบหน้าการก่อสร้าง หลายหมื่นล้านครับท่านผู้ชม ยกระดับ ทางด่วนครับเชื่อมฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกท่านผู้ชม ถ้าเสร็จนะครับ การท่องเที่ยวทางฝั่งตะวันตก ไปสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีครับกาญจนบุรีครับ จะสะดวกมากนะท่านผู้ชม ความคืบหน้านี่สร้างได้เยอะมากนะท่านผู้ชม เยอะมากครับเยอะมาก หลายหมื่นล้านครับ นะครับชมไปกับอัมพรกันดูความคืบหน้าการก่อสร้างครับท่านผู้ชม มุ่งหน้าสมุทรสาคร ตอนนี้ผมอยู่ ถนนพระรามที่2นะครับหรือว่าทางหลวงหมายเลข35ครับ ก่อนหน้านี้เขาจะเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนว่าธนบุรีปากท่อนะท่านผู้ชม ก่อนที่จะมาเปลี่ยนมาเป็นถนนพระรามที่2งานตอหม้อก็ เสร็จเยอะแล้วท่านผู้ชม อีกไม่นานนะคงจะได้ใช้แล้วท่านผู้ชม ทางด่วน จากพระราม2ครับ ลงใต้ พื้นราบก็เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมสะดวกมาก เส้นทางสะดวกครับท่านผู้ชม ขอโทษนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงขอประทานโทษขอประทานอภัยครับท่านผู้ชม พอดีมันไม่ค่อยมีไม้กันสั่นนะครับ นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมยังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครอยู่นะครับท่านผู้ชม แขวงแสมดำครับท่านผู้ชมเขตบางขุนเทียน ชมกันยาวเลยครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้รับชมนะฮะยังไม่รู้ว่าความคืบหน้าของถนนพระราม2ก่อสร้างกันไปถึงไหนแล้ว ก็เข้ามาชมคลิปอัมพรสว่างแดนดินได้ครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ชมกันยาวๆแล้วท่านผู้ชม เมื่อก่อนเขาจะเรียกถนน อะไรนี่แหละครับ ถนนพระราม2นะท่านผู้ชมนะ ความคืบหน้าการก่อสร้างก็ได้เยอะเลยท่านผู้ชมเร็วนะฮะเร็วเร็วเร็วมากถือว่าการก่อสร้างได้เร็วฮะ การบริหารจัดการ หรือว่านายช่างโครงการแต่ละตอนแต่ละช่วงฮะ ทำงานอย่างเป็นระบบเป็นมืออาชีพมากนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีหลายช่วงหลายตอนนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าผู้รับเหมาเป็นของบริษัทอะไรนะแต่ว่าผมให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ถนนพระราม2ฮะ กันยาวๆเลยครับช่วงนี้ยังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชม การก่อสร้างตอหม้อก็ เยอะแล้วท่านผู้ชม อีกไม่นานคงจะได้ใช้ โคกขามเลี้ยวซ้ายครับอบต.โคกขามครับพันท้ายนรสิงห์ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับเลี้ยวซ้าย ไปครับท่านผู้ชมเข้าเขตสมุทรสาครแล้วครับไปตามชมกาพรครับไปครับ ไปตามกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่เขต อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชม ชมเส้นทางครับการก่อสร้างทางด่วนครับ พระราม2ครับมุ่งหน้า ทางฝั่งตะวันตกหรือฝั่งภาคใต้ของ กรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในเขตอำเภอเมืองครับจังหวัดสมุทรสาคร นี่ครับท่านผู้ชม ไฮไลท์การก่อสร้างอยู่ที่นี่ครับ สวยครับท่านผู้ชม ถ้าเสร็จนี่โอ้โหนะ ดูฮะการจราจรพื้นราบก็สะดวกครับ ทางพื้นราบ ถ้า ทางด่วนเสร็จนะครับ ผมว่าการท่องเที่ยวนี่ มุ่งสู่ทางภาคใต้นี่สุดยอดครับ สร้างได้สูงครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ พรสว่างแดนดินครับ นำเสนอการก่อสร้าง ทางด่วน มุ่งสู่ใต้ครับ จากช่วงต่างระดับบางขุนเทียนนะท่านผู้ชมมุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ท่านผู้ชม สะดวกฮะพื้นราบก็สะดวก ทั้งทางช่องทางคู่ขนาน ทั้งช่องทางด่วนท่านผู้ชม สะดวกก็สะดวก สะดวกมากท่านผู้ชม ดูนะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงของ ผู้รับเหมาของบริษัทอิตาเลียนไทยนะผู้ชม การก่อสร้าง เห็นไหมครับ ให้ชมการก่อสร้างครับท่านผู้ชม สวยจริงๆสร้างได้เยอะท่านผู้ชม สร้างได้เยอะสร้างได้เยอะ ขอบคุณครับที่กดติดตาม และกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ถ้าเสร็จนี่ผมว่านี่ สุดยอดนะฮะสุดยอด สุดยอดการก่อสร้าง ก็อย่างว่าล่ะครับโครงการหลายหมื่นล้านนะครับท่านผู้ชม โครงการหลายหมื่นล้านก็ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม สิ้นสุดครับด่านสุดท้าย ด่านเก็บเงินด่านสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ด่านสุดท้ายครับท่านผู้ชม ที่ เขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ